เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไพม่อนนะครับ กับรายการเกมอย่างว่า EP ที่ 9 แล้วนะครับ คือวันนี้ลงไวหน่อย 2 คลิปซ้อนเลย คือแบบนี้เว้ยเกมนี้แบบภูมิใจนำเสนอเลยจริงๆ เกมนี้ภาพสวยนะครับ แล้วก็มันสวยจริงๆอ่ะมันสวยกว่าทุกคลิปที่ผมเคยเห็นเลยจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวเกมมันมีระบบมือถือด้วยผมชอบนะระบบแบบเนี้ย คือแบบเกมที่แบบว่าอยู่ๆปุ๊บก็จะเอาฉากอย่างว่าเลยแบบเนี้ยคือมันไม่ค่อยสนุกสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นเกมแบบแนวเนี้ยนะครับ ก็จะสนุกหน่อย คือมันมีช่องทางมันมีหลายอย่าง มันมีอะไรให้เราเลือกด้วย มันมีช้อยให้เราเลือกด้วยลืมบอกใครไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วจะเล่นเกมเนี้ยไปดูคลิปก่อนหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ คือเกมนี้ชื่อเกมว่า University of Problem นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็อย่างที่ชื่อเกมบอกเลย มหาวิทยาลัยแห่งปัญหา <laughs> โอเค เราต้องไปอยู่ในมหาวิทยาลัยแน่นอน อันนี้ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ แต่ว่าน่าจะใช่ เพราะว่าผมเล่นไปนิดนึงนะครับ คือเล่นไปยังไม่ไกลมากนะก็ที่ว่าโอเคแม่งเกมนี้ใช่เลย ผมรีบมาทำคลิปให้คุณผู้ชมเล่นไปพร้อมกับผมเลยนะครับ คือระบบเกมเนี่ยผมว่าน่าจะดีพอสมควรเลย ไฟล์ก็จะอยู่ที่600นะครับ600กว่านะ ก็600กว่า600กว่าเมกะไบต์นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ผมดูแล้วกราฟิกเขาสวยจริงๆเลย รายละเอียดได้มากเลย ผมคิดว่าเป็นภาพจริงๆด้วยซ้ำบางทีอ่ะ <laughs> คือมันสวยนะครับ ภาพสวยแล้วก็มี choice มีอะไรให้เราเลือกหลากหลายนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มลืมบอกตัวอย่างก็ไม่ต้องดูตัวอย่างหรอกมั้งเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่เพจแล้วกันนะครับ ตัวอย่างคร่าวๆเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไม่ได้ทิ้งภาพให้มันแบบว่าวิวขนาดนั้นเนาะ เพื่อป้องกันนะครับ โอเคสำหรับคนที่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการโหลดเนาะ ต้องดูวิธีการโหลดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ มีบางคนมีปัญหาอยู่จริงๆ มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวผมจะบอกให้ เดี๋ยวผมจะจี้จุดให้เลยว่าตรงไหนโหลดเสร็จแล้วไปดูไฟล์อยู่ที่ตรงไหนนะครับ โอเคเนาะ หลังจากที่เราเปิดลิงก์เมกาขึ้นมานะ ก็สำหรับคนที่เน็ตช้านะครับ ให้โหลดแอป Mega แอป Mega อยู่ใน Play Store เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดมาด้วย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ ใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ให้สมัครล็อกอินเข้านะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้านี้ต่อ แล้วจากนั้นปุ๊บให้เรากดที่เปิดแอปนะครับ กดจากลิงก์นี้นะให้เปิดแอปใน Mega เนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นปุ๊บก็ตัวเมกาเองจะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ ข้อดีของการดาวน์โหลดใน Mega มันดีตรงที่ว่าเวลาเน็ตเราหลุด เราจะได้ไม่ต้องเริ่มโหลดใหม่เนาะ เพราะว่าบางคนเน็ตช้านะครับ เช่นผมเนี่ยผมพูดเลยเน็ตผมช้ามาก <laughs> นะครับ ก็ต้องโหลดในแอป Mega นะ คือ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ มันมีโควต้าของมันต่อวันอยู่การโหลดนะ แต่ว่าผมว่าไม่น่าเกินหรอกทุกๆคนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ค่อยได้ใช้กันก็ไม่น่าเกิน แต่ถ้าใครที่ ใช้เมกาโหลดมาเยอะแล้ว แล้วมันเกินโควต้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำรองไว้ให้เนาะ เพื่อที่จะได้โหลดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาว่าลิงก์เมกาต่อนะครับสำหรับคนที่เน็ตไวอยู่แล้วเนี่ย แบบว่าไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดแน่นอน เน็ตไวหรือว่าต่อ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้กดดาวน์โหลดด้านล่างเลยนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอปนะครับ ก็กดโหลดมาได้เลยนะ โอเค ทีนี้ปัญหาที่2ที่ผม ที่เห็นคอมเมนต์กันมานะครับ ก็คือติดตั้งยังไง โอเค สมมุติว่าเราอยู่หน้านี้ใช่ไหม เราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น ด้านบนตรงนี้เนาะ ว่าโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมอัดอยู่ ถ้ามันขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ไม่ต้องกดตรงไหนทั้งนั้นครับ ให้กดออกมาเลยฮะ ปุ๊บ โอเค ทีเนี้ยให้เราเข้าตัวจัดการไฟล์ของมือถือเรานะครับ ก็ของแต่ละคนเนี่ยมันแล้วแต่นะ คืออย่างอันเนี้ยผมไม่ได้ใช้ของเครื่องนะครับ คือผมไปโหลดมา ให้เราไปโหลดมาใน Play Store ก็ได้ IS File นะ แต่ที่จริงมันใช้อันไหนก็ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย Explorer นะครับ ก็ใช้อันนี้ก็ได้ อย่างผมก็เดี๋ยวยกอย่างให้2อันเลยนะ อันแรกเป็น Explorer ก่อนนะครับ โอเค เรากดมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย บางคนยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน กดมาตรงหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ให้เราไปที่ดาวน์โหลด หาคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมดูก่อนดาวน์โหลดอยู่ไหน เจอละ ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่คือดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดเข้าไปปุ๊บนะ อันนี้คือในกรณีที่ เอาทั้งสองแบบเลยดีกว่า เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราโหลดแบบใช้แอปนะครับ ให้เรามาคลิกที่ดาวน์โหลดเนาะ เริ่มใหม่ดีกว่า ดาวน์โหลดปุ๊บ โอ้ลมแรงมากเลยวันนี้ ดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ให้ไปที่คำว่า Mega Download ตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดในแอปนะ มันจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงนี้เลย แต่ว่า บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ที่ บางคนเนี่ยไอ้โฟลเดอร์ Mega Download เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ มันอาจจะอยู่ด้านนอก Mega Download ตรงนี้เนาะ ก็อาจจะอยู่ข้างนอกตรงนี้เลย ตรงที่หน้าแรกของมันเลยนะครับ ก็หาคำว่า Mega Download ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันแล้วแต่เครื่องนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาโฟลเดอร์นี้ไว้ตรงไหนนะครับ แต่เบื้องต้นของผมนี่ก็คือจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลด แล้วจากนั้นก็คลิกไปที่ Mega Download อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟล์จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ของ Mega ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้โหลดของ Mega คือเราโหลดของ Mega แหละ แต่เราดาวน์โหลดด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเราโหลดด้านล่างตรงนี้ มันจะอยู่ที่ หน้าแรกตรงนี้เลย นะครับ ก็คือกดมาดาวน์โหลดปุ๊บ ก็เจออยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งจากตรงนี้เนาะ แต่ผมไม่ได้มี APK ตัวอย่างนะ เพราะว่า ผมลบไปแล้วติดตั้งผมแล้วผมลบไปเลย ลบ APK ออกนะครับ เพราะว่ามันกินพื้นที่ในโทรศัพท์ผมเยอะ โอเคเนาะต่อมาเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เป็น IS5 นะครับ Explorer นะ ก็ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้เราคลิกที่ที่เก็บข้อมูลภายในด้านบนเนาะ ปึ๊บ โอเค หลังจากเราดาวน์โหลดมาไม่ใช่หลังจากเรากดมาถึงตรงนี้เนี่ย ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ เห็นไหมฮะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดปกติก็คือดาวน์โหลดด้านล่างนะครับของ Mega มันก็จะ อยู่ตรงนี้เลย ไฟล์จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ คืออยู่ที่หน้าของมันเลย หน้าดาวน์โหลดปกตินะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดาวน์โหลดในแอปของ Mega เนาะแต่ถ้าคนที่ดาวน์โหลดในแอป Mega ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันเลย Mega ดาวน์โหลดทุกอย่างเหมือนกันครับ มันเปลี่ยนแค่ว่า ไอ้นี่เฉยเขาเรียกว่าอะไรตัวจัดการไฟล์ที่เราใช้นะครับ ก็ อย่างผมเนี่ยโหลดมาทั้ง 2 อันเลย อันนี้โหลดจาก Play Store มาเนาะซึ่ง ในใช้ของโทรศัพท์ก็ได้นะในของโทรศัพท์ก็มีอยู่นะครับ มันก็เหมือนกันเลยนะครับ แค่หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่า เรียงลำดับไปเหมือนกันเลย ก็คือไปอยู่หน้าหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็อยู่ในนั้นเลย ใครโหลดในแอปก็คลิกไปที่ Mega Download มันก็อยู่ในนั้นนะครับ APK ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ พอเจอปุ๊บเราก็กดติดตั้งจากตรงนั้นได้เลยนะครับ นะมันก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับหวังว่าจะเคลียร์ทุกๆคนนะครับกับเกมนี้ แล้วก็ขอให้สนุกและเพลิดเพลินครับ Enjoy ครับผม